สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้พบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยวนี้พี่กันตรี จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเพชรพันล้านนะคะเพื่อนๆเนาะ พอดีซื้อมา แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ เพชรพันล้านก็คือตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะเพชรพันล้านเนาะ อันนี้ยังไม่กัดสีนะคะ ซื้อมาแบบนี้ กระถางเล็กๆนะคะเขาไม่โตนะคะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็ จะมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะมีทั้งหมดอยู่4ต้นนะคะ นะอันนี้ก็เริ่มกัดสีละจะเป็นแบบนี้ เพชรพันล้านนะคะ ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะเพื่อนๆถ้าเวลาเขากัดสีแล้วเขาจะสวยมากเลยเนาะ ถ้าไม่กัดสีก็จะเป็นสีนี้แหละ สีเขียวขาวนะคะแล้วก็ ก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สำหรับดินที่ใช้นะคะก็เป็นดินปลูกนะคะพี่กันตรีเอาดินปลูก นะผสมกับใบสำฉานะคะ ผสมกับใบสำฉาแล้วก็ทำให้ร่วนๆ นะคะนี่เป็นดินปลูก นะคะผสมกับ ใบสำฉา นะ ซึ่งใบสำฉาเนี่ยจะทำให้ ดินร่วนแล้วก็ บอนเขาก็จะลงหัว ลงรากได้ดีนะคะ ตัวนี้เลย นี่เป็นดินปลูกนะคะพอดีมีกระถางเหลืออยู่ ก็เลยจะมาปลูกนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ขี้จิ้งหรีดนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้คือขี้จิ้งหรีด ขี้ไส้เดือนนะคะโทษทีนะคะมูลไส้เดือนเนาะ เราไปซื้อมานะคะนี่เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย เขาเรียกว่าปุ๋ยไส้เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าเขาอยู่กระถาง เล็กๆแบบนี้ไม่โตนะคะ ไม่โตละเนาะ นี่ก็ไม่โตละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เขา เปลี่ยนที่อยู่ให้เขา เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถาง นี่ก็ไม่โต นี่เริ่มรู้แล้วว่าเขาขาดอาหารนะคะ เขาขาดอาหาร นะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้ แต่มาดู รากเขานะคะ รากเขาตื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆลองมาดู รากเขานะ รากตื่มแล้ว เป็นราก เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผสมปุ๋ย มูลไส้เดือนไปด้วย แล้วก็ใส่ข้างบนด้วยนะคะ เนาะ ตอนที่ซื้อมาเล็กนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆลองมาดู เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือน ถ้าเขาอยู่กระถางเล็กๆเขาไม่โตนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะหา จานรองนะคะ หาจานรองกระถางให้เขา ก็เรียกเพชรพันล้านนะคะเพื่อนๆ ลองดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ก็เริ่มกัดสีแล้ว